สวัสดีสมาชิกในกลุ่ม VIP King Ball ด้วยนะครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ครึ่งแรกกับ King Ball ประจำวันพฤหัสบดีที่ 29 เมษายน 2021 นะครับ ก่อนที่จะไปวิเคราะห์สกอร์กันนะครับ ก็ขอสรุปผลงานเมื่อคืนกันก่อนนะครับผม เมื่อคืนนะครับ คู่ที่ผมให้นะครับกอยเทอร์เฟิร์สนะครับ พบกับเอสฟาวแซนเฮาเซนนะครับ ครึ่งแรกนะครับก็ยิงกันไป 2 ประตูตามเป้าเลยนะครับ มีประตูแรกนาทีที่ 6 นะครับ แล้วก็มีประตูที่ 2 ในนาทีที่ 36 จบครึ่งแรกก็กินเต็มกันไปเลยทีเดียวนะครับผม ใครสนใจอยากจะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันในกลุ่ม VIP King Ball นะครับ ก็แอดไลน์มาได้เลยที่ @kingball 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 แอดแล้วทักผมมาขอเข้ากลุ่มได้เลยนะครับผม วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับไปดูฟุตบอลไชนีสซูเปอร์ลีกนะครับหรือว่าฟุตบอลของจีนนั่นเองนะครับฉางชุนย่าไทยเปิดบ้านการเยือนของเทียนจินจินเหมินไทเกอร์นะครับผมขอเรียกสั้นๆว่าเทียนจินไทเกอร์แล้วกันนะครับเวลา 1 ทุ่มตามเวลาประเทศไทยนะครับผมวันนี้ก็มากันเร็วหน่อยนะครับก็มาให้ทุกคนได้ลุ้นกันเร็วๆนะครับวันนี้สถิติการพบกัน 10 นัดหลังสุดของ 2 ทีมนี้นะครับสถิติบอกไว้ว่าการันตีการมีสกอร์ครึ่งเวลาแรก 90% ออกสกอร์สูงแรกไป 9 เกม การันตีการมีประตู 2 ประตูขึ้นไป 90% และออกสกอร์สูงเต็มเวลาไป 6 เกมจาก 10 นัดหลังสุดที่เคยพบกันนะฮะต่อไปนะครับมาดูสถิติเจ้าบ้าน 10 นัดหลังสุดรวมทุกรายการแล้วนะครับชางฉุนย่าไทยนะครับชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 1 การันตีการมีสกอร์ครึ่งเวลาแรก 5 เกม ออกสกอร์สูงแรกไป 5 เกม การันตีการมีประตู 2 ประตูขึ้นไป 8 เกม และออกสกอร์สูงเต็มเวลาไป 5 เกมจาก 10 นัดหลังสุดนะฮะ สถิติการเฝ้าบ้าน 9 นัดหลังสุดของชางฉุนย่าไทยนะครับชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 1 การันตีการมีสกอร์ครึ่งเวลาแรก 1 เกม ออกสกอร์สูงแรกไป 1 เกม การันตีการมีประตู 2 ประตูขึ้นไป 6 เกม และออกสกอร์สูงเต็มเวลาไป 4 เกมจาก 9 นัดหลังสุดที่เคยเฝ้าบ้านนี่ฮะ ต่อไปนะครับเรามาดูสถิติทีมเยือน 10 นัดหลังสุดรวมทุกรายการแล้วนะครับเทียนจินไทเกอร์นะครับชนะ 3 เสมอ 5 แพ้ 2 การันตีการมีสกอร์ครึ่งเวลาแรก 5 เกม ออกสกอร์สูงแรกไป 5 เกม การันตีการมีประตู 2 ประตูขึ้นไป 6 เกม และออกสกอร์สูงเต็มเวลาไป 3 เกมจาก 10 นัดหลังสุดนะฮะสถิติการออกไปเยือน 8 นัดหลังสุดของเทียนจินไทเกอร์นะครับชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 4 การันตีการมีสกอร์ครึ่งเวลาแรก 6 เกม ออกสกอร์สูงแรกไป 6 เกม การันตีการมีประตู 2 ประตูขึ้นไป 7 เกม และออกสกอร์สูงเต็มเวลาไป 3 เกมจาก 8 นัดหลังสุดที่เคยออกไปเยือนนะฮะ ต่อไปนะครับเรามาดูประตูได้เสียของทีมนี้กันบ้างนะครับลีกจีนนะครับเพิ่งเปิดฤดูกาลใหม่ 2 ทีมนี้นะครับเพิ่งแข่งไปได้ทีมละ 1 นัดนะครับผมฉางชุนย่าไทยนะครับแข่งไป 1 นัดนะครับชนะ1นะครับยิงไป 2 ประตูเสียไป 1 ประตูนะครับผมดูจากสถิติแล้วนะครับฉางชุนย่าไทยนะครับนัดแรกของฤดูกาลนี้ก็บุกไปเยือนนะครับเอาชนะต้าเหลียนโปรมาได้2ประตูต่อ1นะครับดูนัดนี้แล้วอาจจะยิงประตูในบ้านแน่นอนนะครับต่อไปนะครับมาดูของเทียนจินไทเกอร์กันบ้างนะครับเทียนจินไทเกอร์นะครับแข่งไป 1 นัดนะครับแพ้ 1 ยิงไป 1 ประตูนะครับเสียไป 6 ประตูดูจากสถิติแล้วเทียนจินไทเกอร์นะครับนัดแรกของฤดูกาลใหม่นี้ก็เพิ่งแพ้ในบ้านตัวเองนะครับให้กับเซี่ยงไฮ้พอร์ตไป1ประตูต่อ6นะครับเปิดมานัดแรกนะครับก็โดนของแข็งเลยนะครับดูแล้วนัดนี้เทียนจินอาจจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆไปอย่างแน่นอนนะครับผมส่วนราคาสกอร์สูงของคู่นี้เต็มเวลาเปิดมา2ลูกครึ่งควบ3จ่ายน้ำ 0.90 นะครับปัจจุบันนะครับราคาขยับขึ้นมาอยู่ที่ 3 ลูกนะครับจ่ายน้ำ 0.93 ส่วนราคาแฮนดิแคปเปิดมา 1 ลูกควบ 1 ลูกครึ่งนะครับให้ทีมเหย้าชนะจ่าย 0.73 ให้ทีมเยือนชนะจ่าย 1.15 นะครับปัจจุบันนะครับราคาแฮนดิแคปขยับขึ้นมาเป็น 1 ลูกครึ่งควบ2นะครับให้ทีมเหย้าชนะจ่าย 0.98 ให้ทีมเยือนชนะจ่าย 0.88 นะครับส่วนราคาพูเปิดมาให้ฉางชุนย่าไทยนะครับชนะจ่าย 1.33 พูเสมอจ่าย 5.00 และพูให้เทียนจินไทเกอร์ชนะจ่าย 7.00 นะฮะปัจจุบันนะครับราคาพูขยับอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับผมราคาพูปัจจุบันให้ฉางชุนย่าไทยนะครับชนะจ่าย 1.18 พูเสมอจ่าย 6.50 และพูให้เทียนจินไทเกอร์ชนะจ่าย 13.00 จากราคาที่มันเปิดมาประมาณนี้นะครับราคาของบอลต่อไหลไปที่ 1.18 นะครับราคานี้มันบอกว่าบอลต่อจะสามารถเอาชนะราคาแฮนดี้แคปไปได้อย่างแน่นอนนะครับและเจ้าไหลราคาขึ้นให้กับทีมเยือนนะครับเจ้ามือมั่นใจว่าทีมเยือนจะไม่สามารถเอาชนะเจ้าบ้านไปได้อย่างแน่นอนนะครับและผมมั่นใจว่าวันนี้นะครับเราจะได้สกอร์ที่เราต้องการอย่างแน่นอนนะครับเพราะคำว่าฟุตบอลไม่มีคำว่า 100% หากคุณไม่มีสถิติและแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ จากสถิติและราคาที่ผมรวบรวมมาทั้งหมด VIP วันนี้ผมไปสกอร์สูงครึ่งแรกฉางชุนย่าไทยครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังได้เลยทันทีนะครับวันนี้ใครสนใจเข้ากลุ่ม VIP King Ball นะครับรับทัศนะและทีเด็ดบอลสดแม่นๆก่อนใครในกลุ่ม King Ball นะครับก็แอดไลน์มาได้เลยที่ @kingball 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 แล้วทักผมมาขอเข้ากลุ่มได้เลยนะครับรีบแอดกันมานะครับรับเข้ากลุ่มจำนวนจำกัดต่อวันนะครับผมใครมีความคิดเห็นอย่างไรหรือว่ามีอะไรที่อยากจะแนะนำหรือว่าอยากจะให้กำลังใจนะครับก็พิมพ์คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะฮะก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องคิงบอลด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ VP ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆนะครับสวัสดีครับ